เหมือนเดิมนะครับคุณบิ๊กเคจี
บิกกี้ครับบิกกี้
อ๋อโอเค
เสียงเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยว เรียบร้อยละเดี๋ยวลงให้
เอ้ยคุณริวคุณว่าผมเสียงเหมือนคุณบิ๊กกี้ป่ะ
ครับผม เหมือนครับโทนเสียงคล้ายๆกัน
ใช่ใช่ใช่แล้วครับผมเหมือนกันได้เลยล่ะ
ใช่เสียงออกแนวหล่อๆเหมือนกันเลยใช่ประมาณนั้น
พี่ผมว่า เราอาจจะมีอะไรบางอย่างเหมือนกันก็ได้นะ
ใช่
เอออาจจะติดโควิดเหมือนผมก็ได้ฮะ
เอ้า
<laughs> ไม่เอานะเนี่ยอันนี้ไม่เอานะอันนี้ไม่เอานะ
คุณเทนเห็น
ไม่เอานะฮะ
ผมเห็นแล้วข้างหลังขาวขาว
ครับ
ขาวขาว
ผู้ชายเสื้อขาวข้างหลังอะไร
อ๋อเออ
เฮ้ย <laughs> ไอหมอนั่น <laughs> เห็นผู้หญิงมันไม่ได้
อันนี้โดน
นี่หนู
อันฝั่งนี้รู้สึกจะขาวกว่านะ
ใช่ครับ อ๋อแล้วลูกสาวผมเองอะ
เอ้า <laughs> โทษครับคุณพ่อ โทษครับคุณพ่อโทษทีครับ
<laughs> ผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ครับแซวครับแซว <laughs> ช่วยด้วย
เออคุณชื่ออะไรฮะ
อ๋อผมสหัสยะเหมันทิวารายกนกฮะ
อ่าขออีกรอบครับ
สหัสยะเหมันทิวารายกนกฮะ
โอ้โห คุณกนก
ใช่ ไม่เคยมีใครเรียกชื่อผมเต็มๆสักที
เฮ้ย เออคุณพระนี่เหมือนผมเลยละ
ใช่ครับ
เขาชื่อเต็มๆว่าชื่ออะไรครับ
ก็คือคุณพระเนี่ยแหละ
อืม
คุณว่าผมเหมือนใคร
เหมือนใครอะ
แกงส้ม
คุณว่าผมเหมือนใคร
แล้วก็มีคนมาทักผมหลวงพ่อหรือหลวงพี่อะไรสักอย่าง
ใช่ใช่ครับนั่นแหละคุณพระเลย
อ๋อคนเดียวกันนะฮะ
ใช่ครับ
สงสัยแล้วถ้าได้เจอก็คงจะต้องขอคุยนะ
ใช่คุณทั้งเสียงเหมือนผมแล้วก็หน้าเหมือนคุณพระ <laughs> ใช่เลย
<laughs> โอ้โห ผมเสียงเหมือนคุณแล้วหน้าเหมือนคุณพาอีก
ใช่ ใช่คุณพระ
อืมเย็ดเค
<laughs>
ถ้ากล่องเสียงผมหายดีก็คงจะไม่เหมือนแล้วครับ
ใช่ครับคุณอันนี้ผม
ตอนนี้ผมยังแหบๆอยู่
ใช่ผมเป็นคนเสียงแหบอยู่นะแต่เด็กเลย ทั้งแหบ